มึงจะแลกอะไรมึงแลก
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire เหมือนเดิมนะ
ไปเลยไปเลยก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่มี เฮ้ย
Subscribe ด้วยครับผมไปรับชมกันครับ
เออสับตะไคร้ สับตะไคร้ให้ละเอียดไปเลย ทำไมมีแค่เราสองตัว ชวนไปก็ไม่แบบ ไม่เล่นด้วยอะเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โดดตรง เขตพ่อปลูกก็ได้แถวแถวอูเรือ
เออโอเคเพราะบุกเลยที่ประจำไงที่ประจำไง
เดี๋ยวไปจับโอ้โหโอ้ยไม่กี่ตี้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 
เออ
อย่าวันอย่าวันอย่าวัน
เออไม่หวั่นอยู่แล้วโอ้โหเก่งขนาดนี้โอ้ แม่ไม่ไปถึงข้างหน้าไอสัตว์ ไม่หวั่นอยู่แล้วเอ้ยมันมาตั้งหลักเฉยๆตั้งหลักเฉยๆโอ้โห
อ๋อตั้งหลักตั้งหลัก
ใช่มันตั้งหลักเฉยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอย
อย่าให้เราเอาจริง
มาตั้งหลักเฉย
อย่าให้โกรธจริงอย่าให้โกรธจริง
ๆโอเค
เอ้ยแบไปตั้งหลักไกลยังอ่ะ
เอ้ย มันตั้งหลักเฉยๆนิดเดียวนิดเดียวไม่ไกลไม่ไกลโอ้โห
เขาเรียกตั้งหลักเขาเรียกหนีไว้แต่บ้านลงมา
ไม่มีอะไรมีอะไร
ใจตัวเองใจ ตัวเอง
คนจริงเอ้ยเอ้ยที่กูมีก็
ไปลองไป ไปตายเกมไปต่อไม่ถูกกันนี่นะ My life my love
ไม่เลยพัดมาอยู่ในสุดแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจ
พระเอกมาจนได้
เฮ้ย
อาจจะเอเอ้ยตัวอะไรนี่ อะไรอะไรตกต่อหน้าเขาไอ้ฟันตีน
ดีขึ้นเหรอ
ตีนขึ้นตีน ขึ้นนั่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 นแหน
ตายตายตาย
มาไวไปไวมาไวไปไว
โอ้โห แม่บอกแล้วมาตั้งหลักโอ้โหใครก็ถอยกัน
อย่าย้อนไปเมื่อวานดิ <laughs> ตั้งหลักไกลใช่
อืม
แบขึ้นตีน
นี่ก็
แบขึ้นตีนอีกแล้ว
มันไม่ขึ้น
ใจตัวเอง
ยังไงมันอยู่ด้านหน้าเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ มันอยู่ด้านหน้า
ต่างนะโมนี่มันโก้จริงๆตึ๊ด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 ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตปวดโยมญาติทั้งไกลและไกล มินทบาทบินทบาทโดยมอเตอร์ไซค์บิดจนไม่
อยู่ด้านหลังแบบอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวกูลองวิ่งไป
ตาย
กูยังไม่ตาย
ตายตายตาย
แต่ไปแล้วไป เอาบัตรเค ไก่ขอโทษขอโทษเด้
หรือว่ามันเก่งหรือเปล่าไปตีขึ้นที่มึงไป
เอาระวังระวังระวังอยู่ไหนอยู่ไหน
สวัสดีครับฟู
ไอ้ฟานระวังข้างบน โดน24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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเล
ตัวมัน
ยอย่าไปอย่าไป ไหลยาวไหลยาว
อยู่แถวเนี้ย ข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหน้า
ไหลยาวไหลยาวไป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  go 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 go
ตาย ตายตายตาย ตาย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  โอ้โห คนมันเฮ้ยฮะ
โอ้ยหลัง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  หลังหลัง กูชุบตัวเองอยู่ แบบแล้ว โอ้ย วอไม่ได้ กูตาย
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
แบระวัง ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแต่เพื่อนมันมาไหมอีกเรื่องนะ
โอ้โหพี่มัน แน่ใจเฮ้ยอย่าดีดิเชื่อกูเผลอๆแม่งไป อ่ะไปไปไปอย่าวันอย่าวันเราไปตั้งหลัก
เฮ้ยตรงนี้มีไอ้วอลไอ้มีคนจริงปะ
มีคนมีคน
แสดงว่าเพิ่งมาได้ไม่นาน
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกเดี๋ยวกูขึ้นข้างบน เอ้า และแผ่นดินที่งดงา
เสร็จกูแน่
มจะคืนกลับมา
กูยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยยิงกันแล้วไอ้ชิบหายชิบหายชิบหาย โอ้ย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  โอ้ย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 
ไอ้สัตว์โดนกูไม่ได้โดนกูไม่ได้ไอ้ควายไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย มาชั้นสองตกมาแล้ว สวยสวย
อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้ากูเนี่ย
เต็มเต็มหน้าก็มีหลังก็มีเนี่ย
ปัญญาแล้วปัญญาแล้ว ถอยดีกว่าว่ะถอยดีกว่าดีกว่า เดี๋ยวกูถอยก่อนนะแป๊ะ
ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าฝืนแบะแบะหลังหลังหลัง โดดไปไกล โดดไปไกลเลยไกล สภาพไปติดต้นไม้ไม่เอานะ
เฮ้ยแป๊ะแป๊ะพูดทำไมแป๊ะ พูดทำไมวะแม่งเป็นจริงเลย
ไอ้เหี้ย มาทาง หอนาฬิกา
ฮะ
เนี่ยบ้านเอล
เฮ้ยมีตัวด้านล่างมีตัวด้านล่าง ตาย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  ไปลงมาด้านล่างไปลงมาด้านล่างอย่าไปอยู่ด้านบน ลองดูยิงด้วย อยู่ด้านล่างก็ไม่ได้ปลอดภัย
แค่มีคน ก็รู้สึกอบอุ่นนะไม่ใช่
ที่อะไรมีคนก็รู้สึก
แถวนี้ยังมีการเอ้ยฟันขึ้นตีนฟันขึ้นตีนระวังระวังระวัง แบระวังไป
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้น
โดดไหนดี
ดูเรื่องตีดูไหนดี
อ่า วิวทะเลก็ได้
ฮะยูทีอ๋อ
โดดตรงที่ไม่ค่อยจะโดดกันไหน คนบนเครื่องอีก10 คน สี่โดดเลย
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เหมือนเดิมตานี้ไม่เอาอะไรเยอะ ที่หนึ่งพอ
ตั้ง ที่หนึ่ง
เออที่หนึ่ง
อ๋อที่หนึ่งแคมป์ผมใช่เหรอ
ที่หนึ่งพอ
ที่หนึ่งหมายถึงแคมป์
แค่อะไรอ่ะ
หมูฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ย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 
โอ้แป๊บนึงที่นึงแป๊บ ที่
อุ้ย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 เฮียเฮียเฮียอะไรเฮียอะไรกูแม่ไม่เอานกมา
สอง โอ้ยสองตีได้สอง ตีได้สองตีได้
ตังเลย
หลังพ่อมึงอ่ะด้านข้างไอ้สัตว์
อะไร